สวัสดีครับ มื้อนี้มาเจอกันกับบ่าวตี้ หาอยู่หากินบ้านๆ ครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งชาวบ้านมาหว่านแหครับผม หว่านแหคลอง มันเป็นห้วย ห้วยบ้านเฮา ผู้เฒ่าผู้แก่เขาเจ้าอยู่บ้านบ่ได้ มันฮ้อน เลยออกมาหาอยู่หากินเล่นน้ำ เขาเจ้าว่ามันเย็นสบายดีกว่าอยู่บ้านมันฮ้อน ช่วงนี้เป็นช่วงเดือนเมษาครับผม ไปชมกันครับผม ชาวบ้านเบิ่งเพิ่นได้ปลาหลายบ่ครับผม
<laughs>
ไป ช็อตเด็ดพอดีเลยครับ
ว่าเฮ็ดหยังวะ
ไงโชว์ ปอด ปอใหญ่
ตัวก็ได้
ปอด โลตัวนี้
ได้สองตัวแล้ว
ตัวตึงครับ ตัวตึงของบ้านบางน้อยครับ สุดยอดเลยครับ นั่น ขึ้นมาอีกแล้ว
แน่นอนตัวนี้
ปาด ปลาค่อ ห้วยบ้านเฮา ว้าว ปลาค่อหลายตัวตัวนี้
นี่เนาะ
ครับ เอาเลย
ปื๊ด
เอาออกมาเอาอย่างเลี้ยงก็ได้เด้อนะ
มองเดียวนี่
เดี๋ยวมันบักใหญ่อีก 2 กิโลไป
อ๋อ มีแต่บอกไงเลย โอ้แม่เนี่ย ขึ้นต้นไม้ต้นเนี่ย ขึ้น มีแต่บอกไงเด้อปลา ปลาค่อ ปลาค่อหลายเด้
ในต้นไม้
ออกมานี่
นี่ผมขึ้นต้นไอ้นี่ไหม ต้นนี้ ผมบังผมมายิง ปลาค่อหลาย ปลาค่ออยู่ห้วย
ขึ้นมานี่มาแล้ว
มันบวกเลิกหลายเด้ น้ำมันนี่เป็นหลุมเป็นหลุมเลยเด้
เออ
ได้บ่วัด ฮะ ได้ตัววัด
สาม
ว้าย มีแต่บอกไงเลย ปลาค่อ
ได้ไหมครับ
งมหอยก็มีครับผม
อันนี้ผู้เอาหน่อยต้องจะเอา
เอา สิบ้านแท้ เอานี่วะ
เอา คิดว่ามึงไปเอามาตอนใด ฮะ นี่
โอ้ย ผมอยู่ที่ผมตลอด
สุดยอด สุดยอด หากินแบบนำบ้านเฮานี่แหละ
เออ
สุดยอดเลย เบิ่งแม่ใหญ่เฒ่า เฒ่าแล้วก็ยังออกมาหาอยู่หากินเนาะ แล้วว่าอยู่บ้านบ่ได้ดอกมันฮ้อนว่าซั่น
เออ
<laughs> ครับ
สาวอันตังบนนี่คือเขา
ครับ
มันก็ตกเลย ปลาซิวเอาค่ำ
ๆ ครับ เอาแหน่ง แหน่งกลางเอาเนาะ เพื่อผ่า เอาผ่าหลากเอาเลย
ปลาซิว
ไปดูวัด
เอาครับ อ้วบ โอ้ย เกือบหมดวังว่ะ <laughs> เอาหมู่หนึ่งเขาเจ้าไปวังต้นม่วงบ่ หมู่หว่านแห
เอาไปกันไกล
งมหอย หาปูหาปลา
ฮะ ตัวน้อยๆ ตัวใหญ่อยู่นะ เขาว่าได้สองตัว วันนี้ได้สาม
มาวัน มา 2 วันแล้วบ่
มาตะวานนี่บ่ฮู้ว่าน้ำมันแห้ง อ๋อ ว่าสิไปหาไก่บุญมันเลยว่า ครับ น้ำหลายเลย
อ๋อ เขาเจ้าเอาน้ำลงไปข้างใต้
เออ นี่
เขาเจ้าน้ำลงไปข้างใต้ ถึงว่าน้ำถึงแห้ง
แต่ว่านี่น้ำบนคืออยู่นะ
ครับ เพราะว่าเทิงนี่ส่วนมากบ่ค่อยมีผู้ใดหดน้ำใส่ลำไยดอกอยู่นี่
เออ
แม่น
กลัวบ่ได้ขายลำไย
บัดนี้เนี่ยเขาเจ้าเอาน้ำไปทางใต้นี่ เขาเจ้าเจาะ
น้อยเอา
วัดว่าไอ้ปลาค่อส่ำขาแล้วว่าซั่น
อีหลีเหรอ เอาไง
ใหญ่กว่านี้ก็มีเลย
อยู่ในผาเขียวนี่บ่เดี๋ยวนี้
ครับ
เดี๋ยวรอเบิ่งครับผม รอลุ้น สุดยอดเลยครับนี่ เราการหาปลา
เฮ้ย แม่เข้า
เซียน
บ่ วัน วันเฮ้ย แม่เข้าหุ่นได้บ่
เห็นบ่
มันดึงผ้าเขียวเข้ามาบ่ได้ ต้องจวนที่เปิ้ลมาเลย
เออ น่ะ อ้อมมาแล้วน่ะ ในเฮียน ในเฮียน อ้อมมามุมมันน่ะ อ้อมมามุมมันน่ะ คืออยู่น่ะ
เออ แล้วไปยกอันนั่นเปิ้นเด้อ
ยกอิหยังไอ้หัวน่ะเพิ่นน่ะ กองเชียร์ กองเชียร์
ได้ เอาเลย ได้อีกแล้วครับผม ได้อีกแล้ว ไอ้สุดยอด
นี่ หวาน หวาน
เอาเลย เดี๋ยวบักนี้ใส่นี่แท้บัก
อันนี้ลูกปลาค่อครับ มันหันเอาขึ้นมา รุ่น 4 ขีด 5 ขีดนี่แหละครับ
ตอนน้อยๆ นั่นยังได้เสียที่แม่เอาอันนั้นจก กล่องมันลงมาเท่าเดียว มันลง
2 กิโลได้ตัวนี้
เห็น ซุนแล้วบ่
เออ ซุนแล้ว เออ ครับ
ตัวตีนเนี่ย เอาเกี่ยวจับ
เออ
ตัวน้อย
ตัวนี้ไง คือไงเลย
มันก็อยู่มุมดินหมู่นั่นนะ เอ้ย อยู่บ้านปีใหม่จะได้นี่บ่ ไปเที่ยวไปแอ่วบ่ เทศบาล
นี่แหละ ไปคือไปทางครับ เสียงหาย พู้นน่ะ กำแขนพู้นน่ะ พู้นน่ะ
จับสด จับมือเปล่าครับผม จับมือเปล่า
ตัวนี้แท้
เอาเนี่ย
พู้นน่ะ
เรียบร้อยแล้วครับผม ไอ้
ใส่อะไร
ไซส์สวยๆ ครับ โอ้ รุ่น สวยงามเลย
แม่ปลา
หม่องเดียวเดี๋ยวนี้
ครับ หม่องเดียว
ป๊าด
จุดเดียวเลยนะ ตัวนี้ใหญ่แท้
ลูก อันนี้ลูกปลา เอ้า คือมีแผล อุ้ย ไม่หลม ฮะ
กัดกัน
นี่ไหม
ครับ มันถืกกัด อ๋อ มีดผู้เฒ่าฟัน
จ้า
ครับ ฟันเบิด ฟันถึงขาหาง
พื้นที่พ่อใหญ่วันเฮ็ดอยู่ประมาณ 3 ไร่ครับ <laughs> 3 ไร่
หมดแล้วหวา
บักใหญ่ทันได้อยู่ ไม่มี แม่บอก เอาแหห่างอยู่ในรถ
มันได้
มาให้กินน่ะ
เอาไว้ก่อน เด็กบักกิน
พูดครับ
ปลาจะหลายจ้ะดิ
ไอ้เบิ่งตาน้อย ไอ้ยาอีกแล้วอะ ตาน้อย
มีแกบ่
บ่ ไอ้ปลาค่อปลากด
นี่ 10 บาทนี่แกงหมู
โอ้ มีดอกร้านค้าอยู่เนี่ย
โอ้ย
ใส่
ปลาห้วยครับ ปลาห้วย เอา โอเค ไอ้พันแก้ว ได้ตั้งหอย โอ้ ปลาค่อ
หากินครบวงจรแล้ว เอาเสียย่างว่าไปกิน
ครับ ครับ ครับ
จับถืกหลายเทื่อแล้ว มันบ่อยู่ไห้
ว่ามันเป็นฮากอยู่ แหม่ เบิ่งผู้หลวงน้อย ผู้หลวงน้อย ผู้หลวงน้อยหมู่ 5 ผู้หลวงน้อยหมู่ 5
ตัวบ่ อันนี้ตัวอยู่ในแหมันไงคักจังวะ
แต่ปลานี่
มันพาคบกิน
ปลาในกระชังนี่ขายได้เป็น
ฮะ
400-500 ตัวนี่ จับดีเด้อ หลุดมือเด้อน่ะ
ของแท้เด้อปลาจีตัวนี้
เรามีมือขวาพร้อม
เทนเป็นจังได๋ เทนพูดได้แท้
ไอ้ยะ ครับ น้ำมันแห้ง น้ำมันแห้ง ห้วย ห้วยบ้านเฮา
แห้งแห้ง ไปหานี่เกิดมัน จานจะบ่ได้ ผมหักไปแล้ว คือปลาขาวคุณโชว์กันนะ
น้องเล่ แหหว่านซื่อน่ะ อยู่หม่องเลาะๆ นี่ไหม นี่นะ หว่านต่อหน้าเลยน่ะ ต่อหน้าเลย มันบ่อนอยู่หั่นน่ะ เออ นั่นละ คนปานลุงป่า <laughs> ม่วน หากินแบบบ้านๆ บ้านเฮาคนอีสาน น้ำห้วยแห้ง เอาครับเด้อ คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์นำด้วยนะครับเด้อ คลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ